แดงเขาอยากกินหมูใต้น้ำจังเลยเจ้าเหม่งเหรอ
ครับ จะเม่งกัน ได้เลยเดี๋ยวเขาทำให้กินนะ
ครับ
เขาเตรียมของพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยโขลกพริกแกงใส่พริกไทยตามค่ะ รากผักชีกระเทียมตะไคร้พริกแห้งตามค่ะ
จริงไม่ใส่ขาเหรอ
ลืม
ลืม
ใส่ข่าด้วยนะทุกคนเอาข่าลงไปค่ะ ละเอียดประมาณนี้เราก็ใส่หอมแดงเอาหอมแดงลงไปเลย แล้วก็ตามอีกรอบนึงค่ะ พอแล้วหม้อพร้อม
อ่า
หมูพร้อม
จัดไป
เอาหมูลงไปเลย
อุ้ย
ใส่พริกแกงที่เราโขลกไว้ ลงไปเลย ใส่ผงนัว ผงปรุงรสน้ำปลา น้ำปลาร้า เกลือป่นนิดหน่อยคนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ตั้งหม้อ
อ่า
แก๊สเราจุดไปแล้ว
<laughs>
นี่แบบนี้แล้วก็ชามแบบนี้นะคะมาแบบนี้เลยเพื่อใส่น้ำเปล่า
อ่า
ตัวไก่นะคะมันจะสุกจากอะไรนะไอน้ำเหรอ
ใช่
ไอน้ำมันสิหยดลงข้างล่างค่ะพี่น้องค่ะ
มันจะระอุอยู่ข้างใน
ใช่ที่มาของคำว่าไก่ใต้น้ำ
อันนี้เมนูหมูใต้น้ำ
เออว่ะ
เออ
<laughs> เมนูหมูใต้น้ำ
นี่มันอยู่ใต้น้ำแล้ว
ใช่
แล้วทีนี้
เราจะต้มไปเรื่อยจนน้ำตรงเนี้ยมันมีอะไรนะฟองแบบเหมือนเดือดๆเป็นเม็ดไอ้น้ำอ่ะเดือดๆขึ้นมาแล้วเราจะเปลี่ยนน้ำอีกน้ำหนึ่งนี่นี่น้ำเป็นฟองแบบนี้ นี่เป็นเม็ดแบบนี้ขึ้นมาแต่ว่าน้ำมันร้อนแล้วแล้วเราก็จะเปลี่ยนน้ำนะคะ นี่ยกออกมาเลยเปลี่ยนน้ำใหม่ค่ะ โอ้โหละ ขอคนเบิ่งก้นหม้อเนี่ย
นี่ไหน
ยังใหม่
อู้ไหมบ่
วิว่าไม่บอ น้ำที่สองค่ะ ลงไปเลย ต้มต่ออีกสิบนาทีค่ะน่าจะสุกแล้ว
เห็นบ่เนาะเป็นไงู
แมนห
อู
ฮ้อนฮอนฮอน
ยควันหุยๆเลยวะ
นี่แล้วเราก็จะใส่ตะไคร้หั่นซอยที่เหลือ
มองไม่เห็นเลยมีแต่ควัน
ข่าหั่นซอยใบมะกรูดใบกะเพราผักชีฝรั่ง คนจับแบบนี้ขอยืนด้วย อืม ตักใส่จานเลย เสร็จแล้วเมนูกระดูกซี่โครงหมูใต้น้ำ
โอ้โห
โคตรหอม
เคยเห็นแต่ไก่ใต้น้ำ
ไม่นี่แหละหมูใต้น้ำจ้า
แต่แสบคักเบิ่งดูนะ
วันนี้ตากล้องชิมนะ
ได้เลยไหนแสบอีหลีบอ
เดี๋ยวพวกเจ้าเบิ่งอื้อ
มันเปื่อยๆเลยนี่เห็นบ่
ไปแล้วเดี๋ยวเขาสวยฮ้อนๆจ้าพี่น้องค่ะ ฮ้อน
อืมอร่อยมาก
นี่อร่อยมากเพิ่นว่า
อืม